สวัสดีนะครับ ผู้ที่รู้สึกไร้ค่าทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง พวกเราต้องการศพคุณ เกมมิ่ง ถ้าเกิดคุณเป็นคนคิดลบนะครับ คิดว่าตัวเองเกิดมาทำไมเนี่ยรู้สึกไร้ค่าจังเลย รู้สึกว่าตัวเองรกโลก ผมอยากให้คุณนั้นเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ ใช่ครับพวกคุณก็ผมมีค่านะ โดยเฉพาะร่างกายแล้วก็ศพของพวกคุณ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ศพเป็นจำนวนมาก ในการต่อตัวข้ามกำแพง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยได้โปรดก็ผมได้โปรดนะ เปลี่ยนความคิดโดยด่วน พวกเราก็ผมมีค่านะครับ อย่างน้อยๆเราก็สามารถเป็นบันไดให้กับคนอื่นได้ เป็นบันไดที่จะให้คนอื่นประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนตัวเราก็ผมนอนเป็นศพร้องไห้ก็ผมและเป็นไอ้ loser นะครับ ที่ได้แต่มองคนอื่นเขาประสบความสำเร็จเว้ย ทำไมมันฟังดูแย่จังวะ เอาเป็นว่าเกมนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่ผมเกริ่นมาเลยแม้แต่น้อย มันชื่อว่า Ragdoll Stack เกมนี้เป็นเกมที่จะต้องช่วยเหลือกันนะครับ คือเราจะต้องตายแล้วตายอีกนะ เพื่อให้ศพของเรานั้นมันกองรวมๆกันเว้ย เราถึงจะผ่านด่านได้ เห็นไหม ทุกคนมีค่า <laughs> โอ้คำคมประจำวันนี้เว้ยวิธีการเล่นเกมนี้นั้นง่ายมากๆนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องรีบวิ่งไปนะครับ แล้วก็วิ่งไปตาย เพื่อให้บุคคลพวกนี้ผมเหยียบหัวเรานะครับ เหยียบศพเราขึ้นไปเว้ย และเขานั้นจะได้ผ่านด่าน ส่วนตัวเราเป็นไอ้ขี้แพ้ เป็นกองศพที่นอนอยู่ด้านล่าง ล้อเล่น ตัวเราสามารถเกิดใหม่ได้นะครับ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะมีกองศพอยู่นะครับ แล้วเขาจำเป็นที่จะต้องแบบตายรัวๆครับผม เพื่อจะได้เหยียบกองศพพวกนี้ข้ามกำแพงไป นี่เป็นวิธีการผ่านด่านเว้ย ก็ถือว่าเป็นเกมที่แปลกดีนะครับ เวลาเรานั้นผ่านด่านแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถไปเล่นด่านต่อไปได้ อย่างไอเนี่ยจำเป็นที่จะต้องชนะก่อน1 win มึงถึงจะเข้าไปเล่นด่านพวกนี้ได้ ถ้าเกิดมึงไม่ชนะแล้วมึงยังเป็นไอ้ขี้แพ้อยู่ ห้ามเข้าไปเล่น <laughs> ฮ่าฮ่า loser เราจำเป็นที่จะต้องไปเล่นด่านง่ายๆก่อนนะครับ อย่างอันนี้กำแพงเราสามารถกระโดดแบบ easy ได้เลย ส่วนอันนี้เขาให้เรากด reset นะครับ เพื่อเป็นการ stack ragdoll ครับผม เราจะได้ปีนศพของเราครับผมขึ้นไปเหนือกำแพงตรงนี้ได้ กด E ปีนได้ไหมได้ แค่ศพเดียวก็ได้ เอาล่ะคุณผู้ชมตรงนี้มีศพค้างเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถโว้วเจ๋งว่ะ เพื่อนเราแม่งกดปุ่มตรงนี้ให้กับเรานะครับ ส่วนตรงนี้มีศพคนตาย เยอะอยู่แล้ว โอเคโอเคโอเค เพื่อนเรากดปุ่มตรงนี้เราสามารถไปได้นะครับ นี่เรากำลังทำเพื่อชาติอยู่นะเว้ย นายสามารถเหยียบย่ำศพเราได้นะจริงๆเหยียบย่ำศพเราได้ครับผม <laughs> ต้องก่อตัวไปอ้าวไม่ ทำไมกูกลายเป็นศพที่ไร้ค่าไม่มีประโยชน์เอาซะเลย โอเค ต้องรีบก่อตัวต้องรีบก่อตัว ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับจนกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งก็ผมสามารถ กระโดดข้ามกำแพงตรงนี้ไปได้แล้วก็ไปเหยียบปุ่มตรงนี้นึกออกปะเฮ้ยเพื่อนขอบคุณมากเลย <laughs> มากันเลยโอ้ my god นี่แม่งอย่างสูงเลยกูต้องตายกี่ชาติวะโอเคตายก่อนไม่จริงๆมันต้องไปตายตรงมุมๆหรือเปล่าใช่ไหมตายตรงมุมๆนอนทับกัน ใช่ใช่ใช่ เวลาคุณเล่นเกมนี้นะครับคุณจะได้ยินแต่เสียงตายรัวๆเดี๋ยวคุณผู้ชมฟัง คุณผู้ชม ผมสังเกตได้ถึงคนที่อู้งานไม่ยอมตาย คุณผู้หญิง คุณไม่มีสิทธิ์มากินแรงเราอย่างนี้เธอยังไม่ตายเลยแม้แต่รอบเดียว เนี่ยมันมีศพอยู่แค่กี่ศพเองเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ คุณผู้หญิงคนที่เขาไม่ยอมตายเว้ยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปประจานคุณผู้หญิงที่ไม่ยอมช่วยงานพวกเราเว้ยเห็นไหมนี่กูตายประมาณกี่ชาติแล้วเนี่ยได้โปรดช่วยเราเถอะนะได้โปรดได้โปรดจริงๆ กูกระโดดขึ้นไปได้ไหมยังไม่ได้ เอาละคุณผู้หญิงฟื้นตัวแล้ว มาตายด้วยกันเร็ว จืดมึงจะตกทำแป้อะไรวะ โอเค เพื่อนเรากระโดดข้ามไปได้แล้วโอ้ยดูดิ ดูกูต้อง ตายกี่ชาติเนี่ยโอ้ว้าวเพื่อนว้าวสุดยอดไปเลยเอ้ยเดี๋ยวนะเกมนี้เราสามารถเสกศพมาได้เหรอ เสกมา15ศพ ว้าวว้าวว้าว15ศพของฉัน มาช่วยกันแล้วจริงๆมันไม่ใช่15ศพดิ25ศพนะครับกองรวมกันเลยดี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 ขึ้นไปได้ไหมยังขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวเราตายให้เพื่อน มึงจะ หงายหลังโอเคเพื่อนเรากระโดดมาได้แล้ว กดปุ่ม yes แป๊บหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวขอเติมก่อน อะไรที่มันสามารถช่วยทำให้เพื่อนเรานั้น <laughs> ผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับกูซื้อหมดเลยแล้วกัน นี่ไซส์บวก10เนี่ยตัวเราจะใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมเหรอนี่ตัวแม่งโคตรใหญ่เลยเพื่อนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ว้าว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว นี่ตัวโคตรใหญ่อ่ะอย่างนี้ดิเกมแหลกเลยเกมแหลกเลยคุณผู้ชม ปีนศพเราขึ้นไปปีนศพเราขึ้นไปนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละสุดยอดมากแล้วศพกูมันก็ตกอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงไม่ต้องทำหน้ายิ้มอย่างนั้นเนี่ยแล้วเวลาฆ่าตัวตายก็ฆ่าตรงนี้อีก มาช่วยกันฆ่าตรงนี้สิจ๊ะ แล้วเราจะผ่านด่านได้ยังไงนั่นแหละคุณผู้หญิงสุดยอดมากเอา play of the game ไปศพกูตกอีกแล้วกูเซ็งผมคิดว่าผมน่าจะกระโดดไปได้แล้วคุณผู้ชม yes เปิดประตู เพื่อนเรามันติดอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมมันไม่ออกมาเลยมันไม่ยอมกด reset ตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะขอรับชัยชนะนี้โดยที่ไม่มีนายแล้วกันถึงแม้ว่านายนั้นจะคอยช่วยเหลือเราในตอนแรกเว้ยแต่ชัยชนะนี้ต้องเป็นของเราคนเดียว คือมันจะรู้สึกยังไงคุณผู้ชมถ้าเกิดผมนะครับกระโดดข้ามตรงนี้ไปได้นะและผมก็ผม <laughs> ไม่ยอมกดตรงนี้ ผมคิดว่าความรู้สึกเขาน่าจะ happy มากๆคุณผู้ชายคนนั้นเขาออกจากเกมไปแล้วคุณผู้ชมกลายเป็นว่าตอนนี้มีแค่ผมกับคุณผู้หญิงนะครับที่จะต้องต่อตัว ผ่านตรงนี้ไปให้ได้ เอาจริงๆนะครับผมอยากจะทำเหมือนที่พูดตะกี้มากๆเพราะเธอไม่ได้ช่วยผมเลยเว้ย คุณครับช่วยผมหน่อยครับช่วยตายหน่อยที่เห็นนี่มีแต่ศพผมนะครับเรียกศพจากฟากฟ้า100ศพ เอาลงมาเลย <laughs> มาแล้วศพจากฟากฟ้าโอ้โห ผมบอกแล้วทุกคนก็ผมมีค่านะครับ ผมหมายถึงร่างกายทุกคนมีค่า yes จะขึ้นไปได้แล้วอีกแค่นิดเดียว no yes ขึ้นไปได้แล้วเว้ยคุณผู้หญิงเสียใจ ฉันชนะคนเดียว <laughs> แม่งโคตรใจร้าย เฮ้ยรอเล่นเดี๋ยวไปช่วยเขาก่อน ฮันเน่ แม่อยากผ่านนะดิอยากผ่านเหรออยากผ่านใช่ไหม นี่แหละความรู้สึกของคนไม่ช่วยคนอื่นนะครับเขาตายก็ผมแค่61รอบเองนะทั้งแมปมีแหลกดองเขาแค่61ตัวแล้วคุณอยากจะได้ชัยชนะอย่างนั้นเหรอ ผมจะถือว่าผมสงสารเขานะครับอ่ะ ข้ามมา ข้ามมา nice ข้ามมาได้ละ ได้ไหมยัง one win นี่ผมชนะแล้ว two win โคตรเก่งอ่ะในดูหน่อยโอ้แม่งมันสูงมาก ผมคิดว่ามีแค่ผมกับคุณผู้หญิงนี่ไม่น่ารอดเดี๋ยวผมจะไปในเซิร์ฟเวอร์ก็ผมที่มันมีคนเยอะๆหน่อยมันจะได้ช่วยผมได้นะครับ เพราะคุณผู้หญิงคนนี้ไม่ช่วยฉัน very nice ครับคุณผู้ชมตรงนี้ไม่มีใครเล่นเลยนะไม่มีใครเล่นเลยแม้แต่น้อยนะ ส่วนใหญ่คนเข้าไปเล่นแต่ตรงนี้เว้ยแล้วก็ไปเอาแบบ win ฟรีๆเหรอใช่ไหมผมเองก็อยากได้ win ฟรีๆนะเว้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณครับ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้โอเค ให้ยะเดี๋ยวเปิดให้ มารับ win ฟรีๆกัน win ฟรีๆ win ฟรีๆเก่งปลากลัวแม่งก็ผ่านว่ะอ้าว ไม่นะเน็ตอย่าหลุด อย่าเป็นแบบนี้ ไม่โอเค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 นึกว่าเน็ตหลุดอุตส่าห์ปากลัวมาอย่างผิวเลย เปิดให้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนเย้ free win free win เนี่ย3 win แล้วโคตรเทพเลย เล่นแบบเก่งก็หล่อเท่ได้ขนาดนี้วะคนมันเก่งเกินไปว่ะ Free win Free win Free win นี่ผมชนะกี่รอบแล้ววะ4รอบแล้วผมสามารถมาตรงนี้ได้นะครับคนเขาพยายามที่จะตายอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นพีระมิด step เว้ย โคตรสูง นี่สูงเกินไปสูงเกินไปถ้าเกิดไม่เติมนี่ผมคิดว่าไม่น่าไหวว่ะ ผมคิดว่าเราจำเป็นที่ต้องช่วยคนอื่นนะครับเสื้อนี้ max size มันทำให้ตัวเรานั้นสูง100 เมตรครับผมกลายเป็นไททัน นี่ไงโอ้โหสูงเป็นไททันเลยคุณผู้ชมครับว้าวไททัน มีไททัน เอาละ เราขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปไม่ได้บ้าจริงเลยไม่เป็นไรเราจะยอมเสีย40 Robux แล้วนายก็จะได้ ศพของฉันมาฟรีๆยังไงล่ะนี่ เอาศพไปเอาศพไปแม่งเกมกูแหลก <laughs> แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต้องสร้างศพของผมก่อนผมสามารถกระโดดเหยียบหัวศพตัวเองขึ้นไปได้เว้ย no มันต้องได้ดิ yes คชาโคตรเก่ง จะเอา free win ตรงนี้ no ศพมันตกบนหัวกู โอเคได้อยู่ฮ่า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 ผ่านแล้วอย่างนี้ฮ่าฮ่านี่นะครับความรู้สึกของ pay to win ศพทุกศพมีคุณค่านะครับคุณผู้ชมแต่ศพเราจะมีค่ามากที่สุด เพราะเราตัวใหญ่ไงมันเก่งอะไรได้ขนาดนี้วะเฮ้ยเฮ้ยศพได้โปรดไปแบบแตะถ้วยตรงนั้นแทนกูดิ ช่วยทำให้ฉันนั้นไต่ขึ้นไปที no ไอ้ศพพวกนี้มันเหยียบหัวกูเนี่ยกลายเป็นว่าผมไม่ผ่านนะครับคุณผู้ชม ศพที่ก่อตัวขึ้นข้างบนตรงนี้กลับกลายเป็นอุปสรรคในการผ่านด่าน ผมเกลียดเกมนี้ มึงเอ้ย yes finally เอาล่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับเกมนี้ทำให้คุณนั้นรู้สึกมีค่าในชีวิตขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกมีค่านะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เกมนี้และกดไลค์คลิปกูด้วยเพื่อบ่งบอกว่าคุณนั้นมีค่า